สวัสดีค่ะ พักชมการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันกับทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV นะคะ หลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะ ที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดราชบุรีค่ะ จัดทำพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะที่บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะนายสุประชัยเหลืองแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายกฤษรังสิเสนาณอยุธยาปลัดจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 62 รูปและปล่อยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองจำนวน 100,000 ตัวลงสู่แม่น้ำแม่กลองเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ 61 พรรษา 28 กรกฎาคม 2556 ค่ะ
แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ในการสืบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความรักความสามัคคีความปรองดอง รวมทั้งทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาร่วมกันณวันนี้ นพเคราะห์และเสริมดวงพระชะตาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 61 พรรษาเรียบร้อยและวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรี ภูมิใจภูมิใจเสริมสร้างบุญใหม่ให้สมบูรณ์อยู่เสมอ
จังหวัดราชบุรีนะคะได้ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ นายกฤษ ลังสิเสนาณอยุธยานะคะปลัดจังหวัดราชบุรีได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพพระเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมายุ 61 พรรษา 28 กรกฎาคม 2556 ณ วัดมหาธาตุวรวิหารซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีนะคะได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดราชบุรีจัดขึ้นโดยมีข้าราชการประชาชนเข้าร่วมในพิธีนายอำนาจกรมมาวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าตามโบราณประเพณีเมื่อบุคคลอันเป็นที่เคารพนับถือมีอายุครบปีนักษัตรหรือรอบปีที่เป็นวาระสำคัญควรที่จะให้มีการบำเพ็ญกุศลครั้งใหญ่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลปราศจากโรคาพยาธิมีความเจริญรุ่งเรืองจึงจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติขึ้นเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแห่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ชาวพุทธศาสนิกชนอันนำไปสู่ความสามัคคีปลองดองของคนในชาติต่อไปด้วยค่ะ
โลกสุ ทา สีเลนะนิพพุติยันติ
ปปช.จังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดประชุมชี้แจงสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดขึ้นค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะนายสมชายลือเรืองสุวรรณรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดราชบุรีและนายกิตติจารุ่งฤทธิ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดราชบุรีร่วมกันบรรยายในการประชุมซักซ้อมความเข้าใจและชี้แจงรายละเอียดการดำเนินการเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนของหน่วยงานหรือองค์กรจำนวน 9 แห่งเพื่อคัดเลือกเป็นคณะกรรมการสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดราชบุรีประกอบด้วยสมาคมหรือชมรมครูอาจารย์หรือสมาคมทางการศึกษาสภาทนายความหรือผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายสมาคมหรือชมรมพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือสภาแรงงานหรือสหภาพแรงงานสภาหอการค้าจังหวัดหรือสภาอุตสาหกรรมจังหวัดหรือชมรมธนาคารพาณิชย์จังหวัดกลุ่มอาสาสมัครองค์กรเอกชนองค์กรเกษตรกรรมสมาคมหรือชมรมสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดโดยหน่วยงานหรือองค์กรทั้ง 9 แห่งข้างต้นจะต้องคัดเลือกกันเองให้เหลือหน่วยงานหรือองค์กรละ 1 คนเพื่อเป็นคณะกรรมการการสรรหากรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดราชบุรีทั้งนี้จะเริ่มกระบวนการขึ้นทะเบียนระหว่างวันที่ 1-9 สิงหาคมนี้ค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ครั้งนี้จัดขึ้นที่อำเภอบ้านคาค่ะ ที่ศาลาอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอบ้านคานะคะนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารวันที่ 28 กรกฎาคม 2556 ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เพื่อเฉลิมพระเกียรติระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 2556 สำหรับจังหวัดราชบุรีนะคะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบริการคลินิกเกษตรแก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไปในพื้นที่อำเภอบ้านคาประกอบด้วยการจัดนิทรรศการด้านการเกษตรนิทรรศการสายรักแห่งครอบครัวและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะโอกาสนี้นะคะนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้มอบพันธุ์ปลาให้แก่เกษตรกรเพื่อนำไปปล่อยในแหล่งน้ำต่างๆและมอบพันธุ์แพะให้กับเกษตรกรนำไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งนี้การให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ดังกล่าวได้รับความสนใจจากเกษตรกรมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากค่ะ
ไม่มีมอเตอร์ไซค์ เพื่อเก็บเกี่ยวเอาความรู้และรับเอาของฝากของแจกที่ฝ่ายราชการได้มา มอบให้
เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะได้เข้าตรวจยึดไม้เถื่อนของอาจารย์ 2 ระดับ 6 มูลค่ากว่า 1 ล้านบาทค่ะ นายบุญสืบสมัครราชนะคะผู้อำนวยการส่วนป้องกันและควบคุมไฟป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 ราชบุรีนายสุชาติบัวบางหัวหน้าสายตรวจปราบปรามสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 ราชบุรีพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้กว่า 60 นายนำหมายศาลจังหวัดราชบุรีเข้าตรวจยึดไม้กระยาเลยซึ่งเป็นไม้หวงห้ามภายในบ้านที่ไม่มีเลขที่กลางสวนมะพร้าวหมู่ที่ 1 ตำบลคุ้งกระถินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีของนายวสุอมรแมนนันอายุ 44 ปีอาจารย์ 2 ระดับ 6 แผนกช่างกลโรงงานของวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีมีอาวุธปืนสงครามและระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตหลังชอบนำอาวุธปืนออกมาข่มขู่เพื่อนบ้านอยู่ตลอดจนถูกแจ้งความให้ตำรวจจับกุมดังกล่าวและยังมีไม้ที่หวงห้ามไว้ในครอบครองทั้งไม้ประดู่ไม้แดงไม้มะค่าโมงและไม้อื่นๆอีกจำนวนมากนะคะซึ่งไม้หวงห้ามกองรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ
นายบุญสืบสมัครราชผู้อำนวยการส่วนป้องกันและควบคุมไฟป่าสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 10 ราชบุรีกล่าวว่าเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะยอมรับนะคะว่าเป็นเจ้าของไม้หวงห้ามทั้งหมดจริงแต่ซื้อมาโดยที่ไม่ได้มีเอกสารยืนยันจึงได้ให้เจ้าหน้าที่ของหมายศาลจังหวัดเข้าตรวจยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมดและจากการตรวจสอบดูสภาพพบว่าไม้ประดู่เพิ่งผ่านการแปรรูปเป็นไม้กระดานมาใหม่ๆสภาพเนื้อยังสดอยู่นะคะและยังทราบว่าอาจารย์คนดังกล่าวนั้นไปนำไม้หวงห้ามเหล่านี้และยังไม่ทราบว่าอาจารย์คนดังกล่าวนี้ไปนำไม้หวงห้ามเหล่านี้มาจากที่ไหนบางแผ่นเป็นไม้มะค่าโมงที่มีขนาดใหญ่ซื้อขายกันในราคาแผ่นละหลายพันหรือหลักหมื่นขึ้นไปนะคะวางกองกันอยู่เป็นจำนวนมากเบื้องต้นประเมินมูลค่าไว้อยู่ที่ประมาณ1 ล้านบาทค่ะทั้งนี้นะคะจะได้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจนับพร้อมกับวัดขนาดตรีตาเลขกำกับและขนขึ้นรถไปเก็บรักษาไว้ที่หน่วยงานป้องกันรักษาป่าที่รบ.1 จอมบึงจังหวัดราชบุรีต่อไปค่ะ
หันหน้ามาทางนี้หน่อยครับ
อยู่บ้านเนี่ย ไม่มีครับ
วันนั้นก็มาชุดไหนเข้านี่ใช่ไหม
ก็ขอให้พระแม่ธรณีที่สิงห์ช่วยเหลือลูก ใครที่คิดกลั่นแกล้งลูกขอให้แขนขาด
มาถึงช่วงท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะ หากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้น คุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารย้อนหลังได้นะคะ คลิกไปที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสาร เลขหนึ่งช่องทางค่ะที่ช่องทางของ Facebook นะคะ คลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชม และอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้เช่นกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกบริษัทหัวช้าง เคเบิล บอร์ดแบนด์จำกัด หรือ HCTV ของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการ และรายละเอียดต่างๆได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะวันนี้ดิฉันกาญจนาสิมมา และฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงต่อไป สวัสดีค่ะ